ปุ๊กกี้คะอาจารย์ทราบว่าตอนช่วงที่หนูไม่สบายช่วงนั้นนะหนูท้อแท้แต่หนูก็ไปพึ่งไสยศาสตร์ฉันสงสัยคนอย่างเธอไปเชื่อเรื่องไสยศาสตร์กับการรักษาโรคที่เธอรู้ว่าเธอเป็นอะไรมันหมายถึงอะไรคะ
คือพอมันไม่มีแรงมากๆแม้แต่จะพูดยังเหนื่อยนะคะอาจารย์แล้วมันกินยาของหมอแผนปัจจุบันเนี่ยมันไม่หายอ่ะคือมันไม่หายเท่าไหร่มันก็ไม่หายคือโรคไตเนี่ยเมื่อก่อนนี้มันเราไม่รู้ไงคะว่ายังไงมันก็ไม่หายเราก็ยังไงเราก็อยากจะหายไม่มีใครหรอกอยากจะไปฟอกเลือดอันนั้นคือขั้นสุดท้ายแล้ว
ตอนนั้นยังไม่ถึงการฟอกเลือด
คือมันจะต้องฟอกไงฮะแล้วเราไม่อยากฟอกก็เลยหาทุกวิถีทางเพื่อนก็โทรมาบอกว่าหมอคนนั้นเก่งอยู่พม่านะก็ไป
เดี๋ยวก่อนนะคะก่อนที่จะเล่าเรื่องอีไปพม่าเนี่ยเรียนถามหน่อยนะคะทำไมกินยาหมอแล้วไม่หายเพราะว่ากินไม่บรรยะบรรยังไม่รู้จักที่จะดูแลเรื่องอาหารการกินใช่ไหมคะเพราะโรคไตเนี่ยเรื่องอาหารเป็นสิ่งสำคัญเค็มไม่ได้
โรคไตไม่มียารักษาค่ะ
เข้าใจค่ะแต่ว่าคุณจะต้องควบคุมตัวเองด้วยการรับประทานอาหารที่ไม่เค็มและเค็มแอบแฝงเธอจะรู้ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่เข็มแอบแฝงมีอยู่ในขนมปังมีอยู่ในยีสต์มีอยู่ในสารพัดทุกอย่าง
เพราะว่ามันมีเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาก็คือโซเดียม
ใช่ ค่ะ ทีนี้ ไม่ใช่ว่าปุ๊กไม่ทำตัว รักษาไม่ใช่ไม่รักษานะคะรักษาแต่ว่ามันถึงขั้นพีคมันรักษาไม่ได้แล้วคือมันจะต้องฟอกเลือดแล้ว ใจเราก็คัดค้าน
หมอบอกว่าต้องฟอกเพราะถ้าไม่ฟอกเธอจะต้องไม่มีแรง
ต้องฟอกเลือด จะต้องตายเพราะว่าของเสียมันจะกระจายไปทั่วร่างกาย
แล้วตาย ตอนนั้นคือไตไม่ทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ไตวายแล้วฮะ
อุ้ยไตวายแล้วมันก็อยู่ได้ไม่กี่วันสิถ้าไตไม่ทำงานมันต้อง
จริง มัน ไตวายระยะสุดท้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันประมาณอย่างนี้คือปุ๊กอะทานข้าวไปมันอาเจียนอะ
ตัวเหม็น
มันออกหมดเลย
ร่างกายไม่รับแล้ว
ค่ะ ทำอะไรไม่ได้ทีนี้เราก็ไปกินยาหม้อยาสมุนไพรมันก็ดีขึ้นมาเลยนะคะ
ไปเอามาจากไหนยาสมุนไพร
ก็เอามาจากต่างประเทศคือพม่า
ใครพาไป
ลาวบ้าง <laughs> เพื่อน
ก็อุตส่าห์ขึ้นเครื่องบินไปเอาเลย
เพื่อนดารา ใช่ค่ะใช่ก็ลงทุนไปหมดไปหลายแสนก็
ไม่สบายก็ยังอุตส่าห์ถอสังขารไปถึงพม่า
แล้วเขาบอกว่าแล้วไม่ใช่กินเจ้าเดียวนะคะกินหลายเจ้าเจ้าเมืองไทยก็กินที่เป็นสมุนไพรเป็นขวด
เธอรู้ไหมยาหมอเนี่ยมีสเตียรอยด์มีนั่นมีนี่มันเป็นอันตรายต่อไตมากเลยนะเธอก็จริงๆเลย
ๆใช่ ใช่ค่ะ แต่ณตอนนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะต้องฟอกเลือดแล้วไม่อยากฟอกเนี่ยมันเหมือนกับคนจมน้ำ
ไม่แล้วทำไมเธอถึงไม่ยอมฟอกเลือดเธอมีความรู้สึกการฟอกเลือดมันน่าสยดสยองหรือยังไง
ใช่ค่ะอาจารย์ไม่มีใครอยากฟอกซึ่งณตอนนี้ปุ๊กตาสว่างแล้วที่ปุ๊กมานั่งอยู่ตรงนี้ได้เพราะปุ๊กฟอกเลือดแต่ก่อนที่จะฟอกเนี่ยเราไม่คิดแบบนั้นแล้วรับรองเลยว่าคนไข้โรคไตร้อยทั้งร้อยไม่มีใครคิดมันต้องคิดเหมือนปุ๊กก็คือไม่อยากฟอก อาจารย์คะการที่เราจะต้องไปผ่าตัดเส้นเลือดแล้วเอาเข็มใหญ่เท่าเข็มเย็บรองเท้าแทงเข้าไปเพื่อที่จะเอาเลือดออกมาฟอกเนี่ยแทงเข้าไปโดยที่ไม่ใช้ยาชาเนี่ยมันเจ็บปวดทรมานนะต้องทำอย่างนี้ไปตลอดชีวิตไม่มีใครอยากทำเพราะฉะนั้นเราก็หวังไปที่ยาหม้อว่ายาหม้อจะทำให้เราหายจากโรคไตเราก็เลยไปกินยาหม้อซึ่งมัน มีโพแทสเซียมอยู่ในนั้นสูงมากแล้วมันไม่ถูกกับโรคไตหมอก็ดูผลเลือดหมอบอกว่าคุณไปกินสมุนไพรมาหรือเปล่ากูก็โกหกหมอบอกว่า ไม่ได้กินค่ะหมอก็เอาไปผลเลือดไปดูแล้วก็ มันทำไมอย่างนี้นะฟอกเลือดด่วนเลย ก็คือต้องไปผ่าตัดเส้นเลือดแล้วก็ฟอกเลือด ฟอกเลือดก็ไม่ใช่ว่าดีขึ้นเลยนะคะไม่ใช่ว่ามีแรงและแข็งแรงค่ะ
มันต้องหลายครั้งนะคะกว่าหนูจะเข้าที่
ประมาณ คนอื่นเขาประมาณ4 เดือนค่ะบุ๊กกับประมาณ7 เดือน8 เดือนนะคะกว่าจะเข้าที่เข้าทางตื่นเช้าขึ้นมาจะต้องไปฟอกเลือด เรารู้ว่าเราจะต้องไปโดนเอาเข็มใหญ่เท่าเข็มเย็บรองเท้าแทงเข้าไป4 ชั่วโมงแล้วก็บางทีพยาบาลเขาไม่ใช่หุ่นยนต์เขาก็มีพลาดบ้างเขาก็แทงแตกก็เขียวม่วงไปทั้งแขนอะไรเงี้ยก็เจ็บปวดทรมานใช่ค่ะก็หาเส้นไปเรื่อยๆหูแบบ
แล้วก็ย้ายใหม่ย้ายแขน มันมีวิธีการอื่นไหมคะอย่างเช่นเขาบอกว่าฟอกตรงหน้าท้องแล้วทำเองที่บ้านกับเจาะตรงคอหอยหรืออะไรอย่างเงี้ยเดียนทราบว่าเขามีหลายวิธ
มีแต่มันีก็ทรมานไปคนละอย่าง มันไม่ใช่ว่าอย่างนี้จะดีกว่าอย่างนี้เจาะที่คอก็อาบน้ำไม่ได้ต้องแปะน้ำเข้าไม่ได้เลยติดเชื้อง่ายมากเจาะที่ท้องก็แทนที่จะฟอก4 ชั่วโมงก็ฟอกไป12 ชั่วโมงมันแล้วก็ติดเชื้อง่ายอะไรสารพัดค่ะคือเป็นโรคเวรโรคกรรมจริงๆอะค่ะโรคเนี้ยคือใครอย่าได้เป็นเด็ดขาดเลย คือถ้ามันมีวิธีรักษาที่จะไม่ให้เป็นไตคือถ้าเป็นเบาหวานและเป็นความดันแล้วรักษา2โรคนี้ให้ดีๆจะไม่ลามมาไตไม่ใช่ทำตัวเหมือนปุ๊กอะปุ๊ก
มันจะเป็น step ของมันเลย
ใช่แล้วก็ตามมาด้วยหัวใจนี่ <laughs> หนูสาธุยังเหลือโรคหัวใจโรคเดียวที่ยังไม่ได้เป็นขออย่าให้เป็น
หนูคงไม่เป็นหรอกค่ะเพราะจิตใจหนูงดงามค่ะและใจหนูก็เบิกบานและเพื่อนฝูงก็ช่วยกันถนอมใจหนูคงไม่เป็นอะไรค่ะอาจารย์ไม่เชื่อค่ะ
ขอให้สาธุ ค่ะ
นะคะแล้วหนูคะหนูไปหาหมอที่โรงพยาบาลไหนคะที่เขาเริ่มรักษาหนูเรื่องโรคไตอะค่ะ
ศิริราช
หนูไปที่นี่ตลอดเลยเหรอคะ
ค่ะศิริรา ชช่วยชีวิตปุ๊กเอาไว้นะคะ คือศิริราช
อืม
มีแพทย์ที่ชำนาญทางแล้วก็ละเอียดมาก
ปุ๊กคะถามหนูตรงๆอย่าโกรธนะคะ
ค่ะ
บ้านหนูฉันก็รู้ว่าพี่สาวหนูกับญาติพี่น้องหนูก็มีสตุ้งสตางค์หนูไม่ใช่ครอบ
อาจารย์รู้ได้ไงคะ
ฉันพอรู้พี่เธอรวยนะคะ
หนูอาจจะสร้างฉากหน้าให้อาจารย์ดูได้
ไม่หรอกค่ะฉันพอรู้ว่าหนูไม่ได้ถึงกับลำบากลำบนแต่การที่หนูมีค่าใช้จ่ายในการฟอกไตครั้งหนึ่งหลายๆพันบาทเดือนหนึ่งเป็นหมื่นๆกับลูกผู้หญิงตัวคนเดียวที่ไม่ค่อยชอบแม้กระทั่งจะขอสตังค์ญาติพี่น้องหนูดูแลตัวเองยังไงคะเดือนหนึ่งหนูใช้กับค่ายาไปกี่บาท
เยอะมากค่ะ ทุกวันนี้ยังไม่เคยคำนวณเลยว่าเดือนหนึ่งกี่บาทแต่ว่ารู้ว่ามันเยอะ แต่ว่าบุ๊กอะทำงานทำมาหากินตั้งแต่ยังเรียนหนังสือตั้งแต่ยังเรียนมัธยมเรียนมหาลัยจนกระทั่งจบ
ค่ะ
บุ๊กทำมาหากินแล้วบุ๊กเก็บตังค์อะค่ะอาจารย์เก็บตังค์คือบุ๊กเป็นคนประหยัดแต่ไม่ใช่คนขี้เหนียวไม่เหมือนกันนะคะประหยัดกับขี้เหนียว
อืม
ไม่เหมือนอาจารย์นะคะไม่เหมือน
ค่ะเดียนยอมรับค่ะเดียนอาจจะขี้เหนียวและงกและเค็มค่ะเดียนยอมหมดทุกอย่างใครจะว่าอะไรนะคะเข้าใจค่ะปุ๊กกี้ปุ๊กกี้ก็เก็บเงินเก่งนะ
เก็บเงินค่ะแต่ว่าแล้วก็ อุ้ยเปิดร้านอะไรความเป็นของตัวเองด้วยอะค่ะไม่แบบหาเงินเรียนหนังสือเองไม่ขอที่บ้านอย่างเงี้ยเพราะก็พอมีเงินเก็บแล้วพอมาเป็นเข้าสู่อาชีพวงการบันเทิงเป็นนักแสดงมันก็ได้เงินค่อนข้างเยอะปุ๊กก็จะเก็บวันๆไม่ค่อยได้กินอะไรนะคะอาจารย์ไปกองถ่ายก็กินข้าวกองถ่ายใช่ไหมคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ ก็ไปกินของคนนู้นกินของคนนี้กินไม่หยุดปาก
ไม่ใช่คนนั้นคนนี้กินของกองกองต้องทำให้เรากินอยู่แล้วค่ะ
เขาก็เลยกินใหญ่เลย
ค่ะก็กินแล้วก็มันก็ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรก็มีพอมีเงินเก็บไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวผู้ชายเอ้ยไม่เที่ยวกลางคืน
ค่ะ ไม่เที่ยวผู้ชายนะคะค่ะไม่เที่ยวผู้ชายค่ะตอนนี้สรุปแล้วอาการทุกอย่างดีหมดเหลือแต่ว่าต้องฟอกไตวันเว้นวัน
ค่ะ อาทิตย์หนึ่ง3 วัน
อาทิตย์ละ3วันก็วันเว้นวันแล้วล่ะโดยประมาณนั้น
ไปไหนก็ ใช่ค่ะไปไหนก็ไม่ได้
ค่ะตอนนี้ปุ๊กกี้ต้องควบคุมอะไรบ้างคะอยากทราบเป็นความรู้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
หมายความว่าไปต่างประเทศ
อาหารเค็มๆงดรวมถึงเค็มแอบแฝง
ใช่ค่ะคือ
น้ำดื่มมากก็ไม่ได้ผักบางอย่างก็กินไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ค่ะ
โอ้โหเรื่องใหญ่
เลี้ยงใหญ่ค่ะ
แป้งก็ไม่ได้นะ
แป้งก็กินได้น้อยคือทุกสิ่งทุกอย่างจำกัดหมดเลยคนเป็นมะเร็งเนี่ยยังกินธัญพืชได้กินนู่นกินนี่ที่มีประโยชน์ได้แต่คนเป็นโรคไตกินไม่ได้เพราะว่าฟอสฟอรัสมีอยู่ในอาหารทุกชนิด
ที่เป็นพวกถั่วนี่ก็ไม่ได้เลย
อันนั้นยังสูงมากเลยค่ะเนยนมถั่วนี้ไม่ได้เลยกินแล้วพวกจะดำขึ้น
น้ำเต้าหู้ยังไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ เต้าหู้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
แล้วทุกวันนี้เธอทานอะไรเป็นหลักคะ
ก็กินข้าวบางทีก็กินข้าวคลุกปลาทู
ข้าวกล้องนิดเดียว
ไม่ข้าวกล้องไม่ได้ค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะต้องกินปุ๊กกินข้าวกล้องข้าวซ้อมมือมาตลอดชีวิตพอมาเป็นโรคไตต้องเปลี่ยนมากินข้าวขาว เพราะว่าข้าวกล้อง
นิดเดียว
มีประโยชน์มากเกินไป
นิดเดียว
ข้าวขาวนิดเดียวทัพพีหนึ่งแล้วก็กินไข่ขาวกับเนื้อปลาเยอะๆ
ไข่ขาวเนื้อปลาสีขาว
ปลาทู ค่ะ
แล้วก็ปลาทูเพื่อต้องการไอโอดีนมาเสริม
ปลาทูปลาแซลมอนนี่ไม่ได้นะคะไม่ได้ก็คือแบบกินแบบ ไม่ต้องใช้จ่ายเปลืองอะค่ะอาจารย์กินได้แค่นี้จริง
แต่มันทรมานไหมล่ะกับการที่ไอ้นั่นก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้
ๆทรมานค่ะแต่ว่าปุ๊กก็มีแหกกฎบ้างเหมือนกันซึ่ง สมมติเดือนหนึ่งเนี้ยเราอยากจะกินก็กินสักมื้อหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไม่ใช่ถึงกับกินไม่ได้
ประมาณอย่างนี้ ค่ะ
คือได้แต่ต้องดูแลตัวเองว่าช่วงนี้ตัวเองถ้าเกิดไม่แข็งแรงก็ไม่ควรจะกิน
ค่ะ
มันจะมีปัญหากับการที่เราต้องไปทรมานตอนฟอกเลือด
ถูกต้องค่ะอาจารย์
มันยิ่งถี่ยิ่งถี่
มันมีเอฟเฟกต์มากเลยตอนฟอกเลือดสามารถที่จะไปตอนนั้นได้คือเมื่อเร็วๆเนี่ยคุณป้าที่อยู่ข้างๆเตียงบุ๊กก็ตายไปต่อหน้าต่อตา
ทำไมอะปุ๊กกี้เกิดอะไรขึ้น
คือเขาก็แข็งแรงนะคะแล้วตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็จะคุยกันกับคุณป้าเนี่ยก่อนที่จะฟอกเลือดต่างคนต่างฟอกอะแล้วอยู่ดีๆแกตายอะคือบุ๊กก็ ใจก็ไปเหมือนกันนะแบบโอ้โหคุณป้าตายคุณป้าแข็งแรงมากคือเขาการฟอกเลือดเนี่ยความดันจะต้องค่อนข้างสูงถึงจะฟอกได้เลือดมันถึงจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ความดันตกมันจะมีปัญหาเดี๋ยวก็ต้องให้ออกซิเจนหัวใจทำงานหนักอาจจะหัวใจวายตายไปเลยก็ได้คือมีสิทธิ์ไปได้ทุกเมื่อคนฟอกเลือดเพราะฉะนั้นความดันสำคัญสุดค่ะคุณจะต้องรักษาความดันให้ดี กินเค็มนิดนึงอาจารย์กินเค็มปกติไม่เป็นไรพวกกินเค็มนิดนึงความดันพวกก็เอาละ
ใช่แล้วบางทีเค็มไม่รู้ตัวว่ามันเค็มซ่อนอย่างไส้กรอกอย่างเงี้ยเธอก็ไม่รู้อาหารกระป๋องอย่างเงี้ยเธอก็ไม่รู้แค่ซอสมะเขือเทศก็มีเค็มซ่อนโดยที่เธอก็ไม่รู้
ส วิง ใช่ ห้ามกินหมดเลยค่ะพวกนี้ของกระป๋องห้ามทุกอย่างค่ะ
น่าเห็นใจมากเลยเอาละค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญหาซื้อไม่ได้แค่ฟังแค่นี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่หนักอึ้งที่สุดในชีวิตก็คือปุ๊กกี้ต้องต่อสู้กับคำว่าโรคภัยไข้เจ็บแต่กำลังใจของเธอสิคะคุณผู้ชมเจ้าขาเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากแต่ในที่สุดนะคะมีคนแนะนำให้เธอไปเปลี่ยนไตค่ะแต่เธอก็ตัดสินใจไม่เปลี่ยนไตค่ะเหตุผลคืออะไรเดี๋ยวเราคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะ